สวัสดีครับ อยู่กับอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะฮะ ช่างเก่งรถยกนะครับ เช้านี้ กับ Toyota Camry 40 นะครับ รหัสไม่รู้ขึ้นว่าอะไร <laughs> ACV 40 หรือเปล่านะครับ เป็นรถเครื่อง 2.0 เครื่อง 2,000 นะครับ ติดก๊าซ LPG นะครับ เกิดอาการวูบๆวาบๆเร่งไม่ขึ้น นะครับ แล้วก็เวลาเร่งน้ำมันก็คือเวลาเราแตะคันเร่งเนี่ยเครื่องจะวูบก่อนแล้วค่อยดีดขึ้น แล้วก็ดับนะครับ อาการแบบนี้ มันก็ไปแบบต่างๆนานาอะไรก็เป็นไปได้หมดเนาะ สิ่งที่เราดูอย่างเดียวก็คือค่าสดนะครับ ส่วนระบบกลไกนี่ กลไกนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง กำลังอัดนะครับ พวกตัวเครื่องยนต์เองนะฮะ ที่ถอดมานะครับหัวเทียนดำนะครับหัวเทียนดำเผาไหม้ไม่ได้นะครับ เทียนดำแล้วก็เจอสูบนี้นะครับสูบ2เป็นปัญหา <laughs> เดี๋ยวจะต้องทำเครื่องมือในการถอด หัวเทียนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่า สูบเนี้ยมันไม่สามารถทำอะไรได้เขาก็เลยไม่ทำนะครับ อู่ไหนก็ไม่ทำหรอกนะครับ ไหนวะ เนี่ยมองยากมากเลย นี่ครับเนี่ย สังเกตดูครับเจออะไรไหมครับ ปลายหัวเทียน ตัวหัวเทียนเนี่ย เกลียวไม่มีแล้ว ครับเกลียวไม่มีเอ้ยเหลี่ยมไม่มี ไม่ใช่เกลียวไม่มีเหลี่ยมไม่มี เหลี่ยมในการ ถอดหัวเทียนไม่มีนะครับ สามหัวเนี่ยสภาพดีๆแต่หัวเนี่ยไม่สามารถถอดได้ นะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการ ผลิตเครื่องมือในการถอด <laughs> นะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันก็ปล่อยไปก็มีแต่ปัญหานะครับ เดี๋ยวจะถอดฝาครอบวาล์วนะครับ ถอดฝาครอบวาล์วดูเรื่อง เคลียร์แรนซ์ของวาล์วนะ เพราะว่าเป็นรถติดก๊าซนะครับรถติดก๊าซเนี่ย ไอเสียจะยันเร็วกว่าไอดี มันจะกลับด้านมันจะกลับกับรถธรรมดานะ แต่รถธรรมดาถ้าเป็นเบนซินไอเสียก็จะมันระยะวาล์วมันชิดเร็วกว่าไอดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ที่มันชิดกว่าเพราะว่าการสึกหรอ เพราะว่าความร้อนในการ คายไอเสียนะครับจากการเผาไหม้แล้วนะครับ การจุดระเบิดเผาไหม้แล้วก็คายไอเสียออกจะร้อนมากเลยครับ ซึ่งวาล์วไอดีไอเสียนะวัสดุการผลิต วัสดุในการ เขาเรียกอะไรมันต่างกันนะ เคยเอาแม่เหล็กดูดไหม วาล์วไอดีแม่เหล็กดูดได้อย่างเงี้ยวาล์วไอเสียแม่เหล็กดูดไม่ติดอะไรประมาณนี้นะครับ คือวัสดุการผลิตคนละแบบวาล์วไอเสียจะต้องทำให้มันทนความร้อนสูงนะเพราะว่า ตอนคายไอเสียออกจะเป็น ความร้อนมากเลยครับจากการเผาไหม้แล้ว คอยลูกนี้เปลี่ยนมาแล้วนะ พวกอันนี้เป็นเดิมอยู่นะครับ คอยเสียไม่เสียรู้ได้ยังไงล่ะมันก็เทสดูได้นะครับแล้วก็ อาการมันจะอีกแบบนึงนะ คอยช็อตอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะอีกแบบมันก็จะฟ้องนะ แล้วก็ดูค่าสดนะครับดูค่าของ ค่าไอเสียนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงก็คือดูที่ค่าอากาศกับค่าไอเสียนะครับ ตัวนู้นเสียเป็นไปได้ไหมตัวนี้เสียก็เป็นได้ แต่มันจะนิ่งนะถ้าเวลาเราดึงปลั๊กออกนะ เราดึงปลั๊กออกมันจะเร่งได้นะครับถ้า Air 4 เสียมันจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ Air 4 เสียแบบไม่ฟ้องโค้ดนะไม่ฟ้องโค้ดด้วยนะมันจะเร่งไม่ขึ้น ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิด ฝาครอบวาล์วเช็ควาล์วดูก่อนนะครับเพราะว่า รถใช้ก๊าซแล้ว 300,000 กว่าแล้วนะครับโอกาสสึกหรอของบ่าวาล์วเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งมากี่รอบแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เขาต้องตั้งวาล์วมาอย่างน้อยน่าจะมี2ครั้งแล้ว นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ถามเจ้าของนะ ก็เขาก็ พอเนี่ยถ่ายๆเงี้ยแกมีเวลาเดี๋ยวแกก็ดูนะครับ ก็ฝาครอบวาล์วก็มีแต่กาว เยอะเพราะว่าเขาคงไม่ได้เปลี่ยนยางฝาครอบหรอก ตัวนี้ยังเป็นฝาเดิมนะครับรุ่นพวกนี้จะเป็นอลูมิเนียมแล้ว แต่ถ้าเป็นพวก ACV 30 นะครับ30ตัวไอตัวผู้นำนะมันจะเป็นเนื้อเหมือนตะกั่ว นะครับมันจะดำๆแล้วมัน จะปูดมันจะพรุนมันจะทะลุ ก็คือซื้อของเนี่ยรุ่นเนี้ยมาใส่ได้เลยนะครับ มันก็มีขายนะก็เกือบ 2,000 นะมั้งครับแต่เป็นของ OEM ของเทียบ แล้วก็เนี่ยท่อพวกนี้สำคัญนะ ท่อแบบเนี้ยท่อหายใจเนี่ยครับ บางคันก็ท่อไอเนี้ยรั่วนะบางคันนะครับรอบสวิง วืดๆขึ้นขึ้นลงๆนะก็จะเป็นกับท่ออากาศ เนี่ยมันจะมีท่ออากาศอยู่ตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับ แค่มันหลวมแค่นั้นเองลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยมันจะลิ้นไฟฟ้าเนี่ยมันจะปื๊ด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 อย่างนี้เลย นะครับ คันนี้เนี่ย ICV เนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามผู้รู้หน่อยนะครับ ไม่ได้ทักคุยกันนานแล้ว เดี๋ยวต้องถามผู้รู้เจ้า แห่งวงการแคมรี่ซะหน่อย นะครับ เจ้าของ คันสีขาวที่ผมเคยวางเครื่องไปแล้วก็ ตกน้ำตกมาตาย <laughs> เมื่อก่อนในคันสีขาวนะครับ เนี่ยผมตกมาตาย ไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้แหละนะครับ มันสลับสายนะครับ มันสับสายกัน แต่ตอนมาจากญี่ปุ่นน่ะ เครื่องญี่ปุ่นสายไฟมัน มาของมันเลยนะ ไม่ได้ไปสลับมันนะ แต่พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปสตาร์ทไม่ติด ทั้งนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เอาไปทำกล่องซะอย่างดี สุดท้ายเป็นไงครับ แค่สายไฟสลับกันนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ย เอาไปทำมา เอากล่องไปทำมานะคันนั้นอะผมเอากล่องไปทำมา แล้วแป้งเป็นไงไหมน้ำเข้า เพราะว่ามันซีลตรงนี้ไม่ดีนะครับ ผมซีลตรงนี้ไม่ดีนะ ผมโพสต์ด่าไอ้ร้านซ่อมกล่องกระจุยกระจายเลยแหละ <laughs> เขาบอกว่าผมไอ้ อุตริเอาน้ำไปฉีด คือจริงๆเนี่ยมันโดนน้ำได้นะครับ ในระดับหนึ่งเราก็รู้อยู่แล้ว นะครับ ว่ามัน ยังไงมันโดนน้ำได้ แต่มันไม่สามารถโดนน้ำฉีดแรงๆได้นะ ซึ่งเวลาเราจะล้างเนี่ย เราก็เอาถุงครอบไว้นะครับ แต่นี้มันย้อยเว้ย ย้อยแล้วมันซึมเข้าไปในเนี้ย แล้วสรุปเป็นไงครับทำเสร็จแล้วแม่งมาฟ้องเรื่องเซ็นเซอร์เกียร์อีกเรียบร้อยเลยนะ แต่เจ้าของก็มีกล่องอีกใบหนึ่งนะครับ รุ่นเดียวกัน นะครับ เขาก็ เจ้าของรถอะ คันนั้นอะเขาก็รู้เรื่อง Toyota Camry หลายอย่างนะครับบางทีรู้เยอะรู้ดีกว่าผมด้วยนะ พวกระบบไฟอะ เพราะแกคุกคีแล้วก็ ทำรถแกจน รู้ทุกอย่างนะครับ ตอนนั้น แกจะเปลี่ยนเครื่องแกจะฟิตเครื่องนี่แหละ แต่ผมบอกว่า เปลี่ยนเครื่องน่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่อันนี้แกเปลี่ยนแต่เครื่องมั้ง เปลี่ยนแต่เครื่องมั้ง แรกผมบอกว่าถ้า เปลี่ยนทั้งเกียร์มันก็น่าจะดีนะ แต่ทีนี้ไอ้คันนั้นมันเป็น5เกียร์มั้งไม่ใช่4เกียร์นะครับ เพราะก็5เกียร์มันหายากมาก มันหายากนะครับ5เกียร์ มันก็ลำบากนะ น่าจะรุ่นเดียวกับคันนี้แล้วมั้งครับ คันนี้ก็มาซ่อมกับผม ตลอดนะ แต่นานๆจะมาทีเพราะแกอยู่ไกล แกอยู่ดอนเมืองนะครับ แกอยู่ดอนเมือง อันนี้ขาดแล้วไอ้ลูกยางกันสะบัดนะครับ ทีนี้รั่วเยิ้มหมดแล้ว ข้างล่างนี่เยิ้มเลยนะ ข้างบนนี่แห้งนะ เดี๋ยวจะรื้อ ดูนะครับ แต่แกบอกว่าถ้าจะเปิดฝาสูบก็เปิดทำไปเลย ถ้าแล้วแต่ช่างเลยนะ คันนี้ผมจะไม่ได้ฟิตเครื่องไม่อะไรนะ เพราะว่าถ้าฟิตเครื่องมันจะ มันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ปัญหาแค่ตรงนี้ก่อน เพราะว่า มันใช้ได้มากกว่า 300,000 โลนะครับ ทำเฉพาะท่อนบนนะ เพราะว่า ก็ไม่ได้กินน้ำมันเครื่องอะไรนะ แต่มีปัญหาไอ้รูเบ้าหัวฉีดนี่แหละนะครับ คันนี้มันจะมีอาการก็คือตอนเครื่องเย็นเนี่ยนะมันสตาร์ทนะครับ มันสตาร์ทเดินเบา แต่ พูดถึงน้ำมันนะ สตาร์ทเดินเบา แต่พอเราจะเร่งนะ มันจะตกลงก่อน ตกลงแล้วมันก็เร่งขึ้นนะครับ มันตกลงแล้วมันก็เร่งขึ้น พอเราสับเป็นแก๊ส เร่งได้ เร่งได้เลย แต่เวลาเดินเบามีสะดุดนิดๆนะครับ สะดุดตึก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  แต่พอเวลาเครื่องเริ่มร้อนนะ เครื่องเริ่มร้อนปุ๊บ พอเราเร่งเป็นน้ำมันเนี่ย มันจะบึ๊ด สะดุดก่อน สะดุดสะดุดแล้วก็เร่งขึ้น นะครับ พอปล่อยลงมาฟึบดับหมับเลยนะครับ พออุณหภูมิเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว นะครับ เหมือนเราก็เนี่ยถ้าถอดหัวฉีดมาก็ปลายหัวเทียน เอ้ย ถอดปลายหัวเทียนนะ ปลายหัวเทียนดำนะ อันนี้ผมเปลี่ยนหัวฉีดไปแล้วนะ หัวฉีดอันเดิม ตอนอันเดิมเนี่ย เครื่องเดินเบาไม่ได้เลยนะ เดินพุบพับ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 นะครับ หัวเทียนดำเลยนะครับ ก็คือส่วนผสมไม่ได้นะ คืออัตรา ส่วนผสมไม่ได้ อากาศอาจจะบางไป เพราะว่า อากาศเนี่ยดูดเข้าปกติ แต่อาจจะบางไปหรือเปล่า เพราะว่าวาล์วยันอะไรอย่างงี้นะ กำลังอัดไม่ได้นะครับ วาล์วยันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยเผาไหม้ไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะดูวาล์วก่อน แล้วก็ จะดูว่าเขาตั้งมาหรือยังนะ เขาตั้งมาหรือยัง ถ้ามันตั้งเยอะแล้วมันต้องทำฝาสูบใหม่เลยนะครับ มันก็จะเสียเวลาหลายวันนะครับ แล้วคันนี้มาจอดหลายวันแล้วนะ กว่าจะได้ทำ เพราะทำนู่น Fortuner นะครับ Fortuner นะครับ เดี๋ยวก็จะไปถ่าย Vios ให้ดูนะ อาการอีกหนึ่งอาการนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Camry นะ นี่ ถ้าเจ้าของรถ ผมจำชื่อกันไม่ได้เลย ไม่ค่อยได้คุยกันเลยช่วงนี้ นานแล้วแหละไม่ได้คุยกันเลย นะครับ เจ้าของ Camry สีขาวนะครับ ที่เคยวางเครื่องไว้เมื่อก่อนเนี่ย แกก็ทำช่องอยู่นะ แกทำช่องอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยได้ดูเลย หรือว่านานๆจะได้ดูทีเข้าไปดูทีนะครับ แต่ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ในไลน์อยู่นี่แหละนะครับ แกเป็นแบบตั้งเป็นรหัสไอ้พวกอาสานี่แหละนะครับ ก็ แกทำเกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแหละมั้งนะครับ เนี่ยพวกระบบไฟแกรู้หมดเลยนะ ขนาดผมยังไม่รู้เลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ทำงานมายังไม่รู้เลยนะครับว่า มันจับคู่กล่องกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เมื่อก่อน ทั้งๆที่ว่ามันก็มีมานานแหละ <laughs> นะครับ การจับคู่กล่องใหม่โดยที่ว่าเราไม่ต้องไป ทำอีโมนะครับ ขอให้รหัสกล่องมันเป็นรุ่นเดียวกัน มันก๊อปกันได้นะครับ ก๊อปกล่องกันได้นะครับ ไม่ยาก แต่เวลาจะเอากล่องที่ก๊อปแล้วไปใส่ สมมุติเราไปยืมอีกคันหนึ่งมานะ เรามาก๊อปใส่คันนี้นะ แล้วถ้ากลับไปคันเดิมนะครับ บางทีกลับยากนะ ถ้ามันลองได้เปลี่ยนโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมเดี๋ยวพาไปดู Vios อาการ ยอดฮิต ที่ เป็นเรื่องทั่วไปแล้วแหละผมว่านะ ที่ทุกคนก็ ดำน้ำกันมานะครับ ก็มาตายเอาน้ำตื้นๆนั่นแหละ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะถ้าไงก็ ถ้าพี่ได้ดูอยู่นะฮะ เจ้าของรถสีขาวนะครับ ทักมาคุยกันสักหน่อยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวปรึกษาเรื่องแคมรี่สักหน่อยนี่นะครับ ก็มันจะมีปัญหาเรื่องรีโมทกุญแจใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับ กดไม่ได้นะครับ แต่ล็อกกดล็อกปลดล็อกได้ แต่กดรีโมทไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นไรนะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ